เพื่อนบ้านลูกค้าที่ ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะฮะอยากจะชิมอินทผลัมหรือ อยากจะชมสวนนะครับหรือว่าอยากจะมาเที่ยวพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันอะไรเนี่ย คือผมตั้งใจที่จะทำ ทั้งสวนธรรมชาตินะฮะทั้งอาจจะเป็นที่ถ่ายพรีเวดดิ้งของคู่แต่งงานก็ด้วยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆที่หนึ่งสำหรับอากาศร่มรื่นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
พอเบื่อตรงนี้เสร็จจะไปขับรถ RTV เที่ยวล้อมรอบทุ่งเมืองพืชนี่ก็ เป็นจุดหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะครับ
ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นสวนสวยงามด้วยนอกจากจะปลูกอินทผลัมพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ครับ ครับ
นะคะก็ยังจะเป็นสถานที่สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะคะที่ดื่มกาแฟ
ครับ
อาหารอร่อยอร่อย
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ได้ออกพื้นที่ณจุดนี้วันนี้นะคะอีทอยู่ที่บ้านหัวทุ่งตำบลหัวทุ่ง อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะขอนแก่นก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะคะที่มีความเจริญตรงจุดนี้นะคะก็น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่ใหม่พื้นใหม่สำหรับชาวอินทผลัมเพราะว่าได้ คนที่รักในงานของเกษตรแล้วก็ มีความหวังความฝันเช่นเดียวกับเราแล้วก็เขา นะคะมีจิตอาสาที่จะมอบพื้นที่ตรงนี้ให้กับ เกษตรกรได้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะแล้วก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะเป็นที่กินที่เที่ยวนะเป็นที่เรียนรู้เกี่ยวกับอินทผลัมและพืชพันธุ์ตัวอื่นๆเจ้าของบ้านก็มีธุรกิจส่วนตัวซึ่งเป็นที่น่าสนใจนะคะเกี่ยวกับสมุนไพรก็เกี่ยวกับพืชก็อยากจะให้เจ้าตัวเขามาแนะนำด้วยตัวเองนะคะ ตรงจุดนี้นะคะที่ดินตรงนี้นะคะเป็นท้องนานะคะเป็นผืนนาก็ปรับปรุงขึ้นมาซะสวยนะคะ สวยงามเหมือนกับที่สูงเนินนะคะที่บ้านสะเพลงนะคะหลักการเดียวกันก็คือยกล่องเพื่อที่จะเก็บน้ำปลูกนะคะแล้วก็ได้น้ำอย่างอุดมสมบูรณ์นะคะตอนนี้ก็อยากจะให้พบกับเจ้าของนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสวกราวีนะฮะชื่อรุดนะชื่อเล่นนะฮะ
ชื่อรุจนะคะ เมื่อกี้ก็เรียกชื่อจริงไปแล้วนะคะ
<laughs>
คืออยากจะให้เล่าตรงนี้นิดนึงนะคะ ว่ามีจุดประสงค์อะไรเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือเดิมทีที่ตรงนี้มีเนื้อที่ 21 ไร่นะครับ
ค่ะ
ผมเองผมได้ซื้อมาตั้งแต่เป็น ท้องทุ่งเป็นทุ่งนาตรงนี้ข้างหลังบ้านผมเนี่ยหลังเนี่ยจะเป็นทุ่งพืชประมาณ 1,500 ไร่ ซึ่งในพื้นที่ 1,500 ไร่เนี่ยจะเป็น มีถนนล้อมรอบเป็นแลนด์มาร์คท่องเที่ยวสำหรับเป็นของอำเภอพลเลย
ค่ะ
ในคำขวัญของอำเภอพลก็จะมีทุ่งพึ่งพืช ให้ท่องเที่ยวอยู่ตรงนี้จะอยู่ติดกับทุ่งพึ่งพืชเลยนะครับ
ไปอยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
คือถ้ามาที่นี่นะคะ เท่ากับว่าได้สองที่ที่จะได้เที่ยว
ครับ
แล้วก็ได้ชิมอินทผลัมที่อร่อยด้วยนะคะ
ครับ คือผมเองผมก็เลย ถมที่ตรงนี้ประมาณ7 ไร่นะครับ สร้างบ้าน พอดีมีที่เหลืออยู่นี้ประมาณสัก13 ไร่ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ พอดีได้เรียนรู้ ในของพืชเศรษฐกิจตัวใหม่คืออินทผลัมนะครับ จากหลายๆที่นะครับล่าสุดก็คือของ ED Wood Farm นี่แหละครับ
แค่หมดฟาร์มนะคะ
ก็เลยไปอบรมมาก็เลยจะ มาลงทำอินทผลัม ก็ไปเจอที่สระเพลงนะครับก็จะเอามาทำที่นี่อย่างเงี้ยก็ยกแปลงในการทำอินทผลัมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือจุดประสงค์ผมก็คือ เพื่อนบ้านลูกค้าที่ ผ่านไปผ่านมาแถวๆนี้นะฮะอยากจะชิมอินทผลัมหรือ อยากจะชมสวนนะครับหรือว่าอยากจะมาเที่ยวพักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดวันอะไรเนี่ย คือผมตั้งใจที่จะทำ ทั้งสวนธรรมชาตินะฮะทั้งอาจจะเป็นที่ถ่ายพรีเวดดิ้งของคู่แต่งงานก็ด้วยก็ได้นะฮะ
ค่ะ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆที่หนึ่งสำหรับอากาศร่มรื่นอะไรประมาณนี้
ค่ะ
พอเบื่อตรงนี้เสร็จจะไปขับรถ ATV เที่ยวล้อมรอบทุ่งเมืองพืชนี่ก็ เป็นจุดหนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำนะครับ
ค่ะ
นะฮะตั้งใจจะทำ
เพราะว่าเราอยู่ติดกับแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น
ธรรมชาตินะฮะ
ตรงนี้ก็คือ
ไปดูนกไปดูอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นสวนสวยงามด้วย นอกจาก
ครับ
จะปลูกอินทผลัมพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
ครับ
นะคะ ก็ยังจะเป็นสถานที่สวยงามเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะคะ ที่ดื่มกาแฟ
ครับ
อาหารอร่อยๆ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะคะ
ครับ
รวมทั้งจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอินทผลัมด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ขึ้นจากความกรุณาของ Eat Wood Farm นะครับก็จะมาอยู่ที่ขอนแก่นหรือเปล่านะครับ
<laughs> นะคะ ในส่วนตัวแล้วนะคะ
ครับ
ก็คืออยากจะได้ที่สถานที่ซึ่งเกษตรกรไม่ต้องเดินทางไกลไม่ต้องไปถึงโคราชนะคะ
ครับ ครับ
มาแวะที่สวนอะไรนะคะ ชื่อสวน
บ้านสวนสายหยุด
บ้านสวนสายหยุดนะคะ
ครับ
ก็ ชาวขอนแก่นที่อยากเรียนรู้เกี่ยวกับอินทผลัมเมื่อเราจัดอบรมที่บ้านสวนสายหยุดก็มาที่นี่ได้เลย
ครับ
ไม่ต้องขับรถไกลนะคะ
ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้มาดูงานนะคะ พร้อมทั้งมาชิมมาชมมาช็อป นะคะ แล้วก็ คือหลาย ๆ อย่างนะคะที่เราจะ connect เข้าหากันในเครือเอ็ดวูดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร เพราะว่าเราเป็นเกษตรกรเราปลูกเนาะแต่เราไม่ได้ทำตลาด
ครับ ครับ
ปกติแล้วสาขาอื่น ๆ คือปลูกอย่างเดียวไม่ได้โปรโมทไม่ได้ทำตลาด
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ก็คือเราช่วยกันนะคะเราอยากให้ทุกสวนดังไปพร้อม
ครับ
ๆ กันในแต่ละจุดในเครือข่ายของเอ็ดวูดนะคะ
ครับ ครับผม
คือเราอยากจะให้ทุกสวนเนี่ยนะคะสมบูรณ์แบบพร้อมทั้งก็คือเป็นที่กิน
ครับ
ที่เที่ยว
ครับ
แหล่งความรู้
ครับ
นะคะ
ครับ
เห็นด้วยเนาะค่ะ
ครับ <laughs>
<laughs>
ครับ
แต่ณจุดนี้นะคะบ้านสวน
สายหยุด
สายหยุดนะคะบ้านสวนสายหยุดจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่ยินดีที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรสาขาอื่นๆด้วยนะคะนอกจากอินทผลัมตัวเองนะคะอยู่เมืองนอกมา10
ครับ
กว่าปีนะคะ 15 ปี
ครับ
สิ่งที่ได้เรียนการเกษตรจากประเทศอังกฤษ
ครับ
นะก็คือเรื่องปุ๋ย
ครับ
นะคะการทำปุ๋ย
ครับ
การทำให้เศษอาหารหรือเศษวัชพืชต่างๆ ให้กลับกลายมาเป็นปุ๋ย
ครับ
นะคะแล้วก็การทำเกษตรอย่างปราณีตอะไรเหล่านี้นะคะเราก็มาแชร์กัน
ครับ ครับ ครับ
นะคะส่วนตัวคุณเสวตเอง
ครับ
นะคะปกติทำอะไรอยู่ก่อนแล้วคะ
ก็มีธุรกิจส่วนตัว
มีธุรกิจส่วนตัวอยู่เกี่ยวกับพืชพันธุ์ไหมเมื่อกี้ได้เกริ่นไปนิด
ครับ เดิมทีผมตั้งบริษัทอยู่กรุงเทพนะฮะแต่นี้ผมถึงจุดอิ่มตัวผมก็อยากมาอยู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโรงงาน อ่า เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ พอ
เห็นว่ามีสมุนไพรถูกต้องไหมคะ
อ่า ครับมี
ค่ะ
ครับ
เป็นสมุนไพรประเภทไหนบ้างเผื่อบางคนที่มีสมุนไพร
เป็น ครับ
แล้วก็ปลอดสาร
ครับ
นะคะจะได้คอนเน็กเข้าหากันได้
ก็แล้วแต่ ผู้ที่จะให้ผลิต
ค่ะ
ว่าจะผลิต ให้ยังไงเรามายื่นเอกสารกับทางอย. อาจจะเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเป็นว่านหางจระเข้อะไรพวกนี้ก็ได้หมดครับ
ใช่ไหมคะ ได้หมดใช่ไหมคะคือผลิตเครื่องดื่ม
ได้หมด ครับ
อยู่แล้วเกี่ยวกับสุขภาพ
อยู่แล้ว ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะถ้างั้นก็เข้าทางเราพอดีเลย
ฮะ
เรากำลังจะไปหาให้คนนั้นคนนี้ผลิตไม่ต้องไปหาใครแล้ว <laughs> นะคะเพราะว่าอินทผลัมนะคะน้ำอินทผลัมก็เป็นน้ำดื่มสุขภาพ 100% อยู่แล้วนะคะเพราะว่าในอินทผลัมมีสารอาหารและคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วนนะคะเราอาจจะได้คุยกันยาวเลยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจและการแปรรูปนะคะ
ฮะ ครับ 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 ครับ
อยากจะฝากอะไรไว้กับ ท่านผู้ชมที่จะต้องติดตาม
ท่านเกษตรกรนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวหรือว่า คนที่จะมาพักผ่อนนะครับ ถ้าใครอยู่ในละแวกขอนแก่นนะครับ หรือว่าอำเภอใกล้เคียงของอำเภอพลนะครับ อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนวันหยุดวันอะไรพาลูกมาเที่ยวเนี่ย อีกประมาณสัก 2-3 ปีนะครับก็จะมาเที่ยวขอเชิญท่านมาเที่ยวที่บ้านสวนสายหยุดนะครับ ตรงนี้ผมตั้งใจจะทำเป็นบ้านที่อยู่อาศัย แล้วก็จะเป็นบ้านสวนด้วยนะฮะสำหรับ มาพักผ่อน วันหยุดวันอะไรนะฮะ ก็ ในอนาคตก็ขอเรียนเชิญท่านทุกท่านนะครับหรือเป็นแหล่งที่แหล่งเรียนรู้ของ ว่าถ้าผลผลิตออกมาแล้ว สนใจที่จะทำก็มาศึกษามาหาความรู้เพิ่มเติมได้นะฮะ
ได้อีกที่หนึ่งนะคะก็เจ้าของบ้านเรียนเชิญไปแล้วนะคะทีนี้ในจุดนี้ที่เราเห็นข้างหลังนี่ยังไม่เรียบร้อยอันนี้คือวิดีโอชุดนี้นะคะต้องติดตามกันนะคะวิดีโอชุดนี้คือเป็นชุดของการเริ่มต้นบ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกอย่างไม่เสร็จอันนี้ก็คือท่านจะได้เห็นว่าภาพของการเริ่มต้นของเราเป็นยังไงเมื่อมันเสร็จสมบูรณ์แล้วมันจะสวยแค่ไหนเราจะมาถ่ายเรื่อยๆนะคะถ่ายเก็บภาพถ่ายวิธีการทำเริ่มตั้งแต่เนี่ยเตรียมร่องไปเลยนะคะตั้งแต่ตรงนี้เป็นท้องทุ่งนานะคะเป็นผืนนานะคะเป็นผืนนาแล้วเราก็มายกร่องนะคะเพื่อที่จะทำ แปลงปลูกอินทผลัมแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงที่ perfect และสมบูรณ์แบบเหมือนกับบ้านสวนสาเพลงที่เราทำอันนั้นคือถูกต้องที่สุดนะคะ แล้วน้ำเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์เลยนะคะเรามาดูกันว่าเมื่อเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหนต้องติดตามคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเตรียมหลุมนะคะตรงนี้จะเตรียมหลุม 100% ในแบบฉบับของ สูตรจาก DPD ที่ให้อิทมาเมื่อ7 ปีที่แล้วแล้วก็ทั่วประเทศบอกเลยนะคะว่า หลายคนถ้าขุดเมตรคูณเมตรในประเทศไทยเมื่อก่อนไม่มีใครขุดหลุมลึกเมตรคูณเมตรและลึกเมตรไม่มีนะคะขนาดว่าเปิดคลิปออกไปครั้งแรกนะคะเขายังบอกว่าขุดแค่50 เซน นะลึกแค่50 เซนลองก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนิดหน่อยก็พอแล้วนั่นคือสูตรบ้านเราแต่ในอังกฤษนะคะหรือในต่างประเทศเป็น100 ปีนะคะเขาขุดเมตรคูณเมตรลึกเมตรเป็นมาตรฐานเขาทำเฟรมไม้ไว้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ลูกน้องเขาหรือว่าเกษตรกรเนี่ยได้วัดได้ตรงเป๊ะอันนั้นคือในต่างประเทศคราวนี้เราเตรียมหลุมแล้วทำอย่างนี้มา7 ปีเพราะฉะนั้นสูตรนี้นะคะหลายๆสวนที่เอาไปใช้ผลผลิตออกมานะคะสุดยอดนะเราจะทำเต็มรูปแบบที่นี่ด้วยเพราะว่าที่นี่อิทมาเตรียมหลุมเอง อนุบาลต้นกล้าเองและก็จะนำมาปลูกให้เองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีอีกหลายคลิปอย่าลืมติดตามนะคะ บ้านสวนสายหยุดนะคะบ้านสวนสายหยุดนะคะ
เมืองพล
บ้านสวนสายหยุดเมืองพลนะคะจังหวัดขอนแก่นจะมีอีกหลายคลิปนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ